สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจ มีบทความซึ้งๆ เกี่ยวกับบุคคลที่มีพระคุณกับเรามากมาย นั่นก็คือแม่มาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย โดยในสัตวแพทย์ สากล
เมื่อแฟนผมยอมให้ผมไปออกเดทกับผู้หญิงอื่น หลังจากที่แต่งงานมาได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมก็ค้นพบวิธีใหม่ ในการทำให้ความรักสดใส มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ เพราะวันหนึ่งภรรยาผมบอกว่า ผมต้องไปออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง มันเป็นไอเดียของเธอล้วนๆ จริงๆนะ
ฉันรู้ว่าคุณรักเธอ
แต่ผมรักคุณนี่
ฉันรู้ค่ะ แต่คุณก็รักเธอคนนี้ด้วยเหมือนกัน
ผู้หญิงคนที่ภรรยาอยากให้ผมไปหา คือแม่ของผมเอง ซึ่งเป็นม่ายมา สิบเก้า ปีแล้ว เนื่องจากงานที่รัดตัว และต้องดูแลลูกๆ ทำให้ผมไปเยี่ยมแม่เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น วันที่ผมโทรไปหาแม่ เพื่อชวนท่านออกไปทานข้าวเย็น และดูหนังด้วยกัน แม่ถามว่า
มีอะไรหรือลูก สบายดีหรือเปล่า
แม่ผมเป็นผู้หญิงประเภทที่คิดว่าการที่คนโทรมาหากลางดึกหรือเชิญอย่างกระทันหัน หมายความว่ามีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้น ผมตอบแม่ว่า ผมว่าดีออกถ้าเราได้ใช้เวลากันตามลำพังสองคนแม่ลูกบ้าง แม่นิ่งคิดไปครู่หนึ่ง แล้วตอบว่า
แม่ยินดีมากเลยจ้ะ
เย็นวันศุกร์หลังเลิกงาน ผมขับรถไปรับแม่ที่บ้าน ผมรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อผมไปถึงบ้านแม่ ผมก็สังเกตได้ว่า แม่เองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แม่สวมเสื้อโค้ท นั่งรอผมอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว แม่ม้วนผม แล้วสวมชุดที่แม่ใส่ ในวันฉลองครบรอบการแต่งงานครั้งสุดท้าย พลางยิ้มรับผมด้วยใบหน้าที่แจ่มใส ราวกับทูตสวรรค์
แม่บอกเพื่อนๆว่า แม่จะออกไปเที่ยวกับลูกชาย พวกเขาประทับใจกันใหญ่เลย
แม่พูดขณะที่กำลังก้าวขึ้นรถ
พวกเขารอฟังแม่เล่าแทบไม่ไหวเลย
เราไปภัตตาคารแห่งหนึ่งที่ถึงแม้จะไม่หรูหรา แต่ก็ดีเยี่ยม และบรรยากาศก็อบอุ่นสบายๆ แม่ควงแขนผมเดิน ราวกับว่าเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง หลังจากที่เรานั่งลงเรียบร้อยแล้ว ผมต้องเป็นฝ่ายอ่านเมนูอาหาร เพราะสายตาของแม่อ่านได้เพียงตัวหนังสือตัวใหญ่ๆเท่านั้น เมื่อผมอ่านเมนูอาหารไปเพียงครึ่งเดียว ผมเงยขึ้นมองเห็นแม่กำลังมองดูผมอยู่ ด้วยรอยยิ้มระลึกถึงความหลัง
ตอนที่ลูกยังเล็กๆ แม่ต้องเป็นคนอ่านเมนูให้ลูกฟัง
งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะผลัดเวร ให้แม่นั่งฟังสบายๆบ้าง ในระหว่างมื้ออาหาร เราคุยกันอย่างถูกคอ ไม่ใช่เรื่องราวพิเศษอะไร เพียงแต่สลับกันถามว่าชีวิตของเราเป็นยังไง ทำอะไร ที่ไหนมาบ้าง เราคุยกันสนุกมาก จนไปดูหนังไม่ทัน เมื่อผมไปส่งแม่ที่บ้าน แม่พูดว่า
แล้วแม่จะออกไปเที่ยวกับลูกอีกนะ แต่คราวนี้ลูกต้องยอมให้แม่เป็นเจ้าภาพนะจ๊ะ
ตกลงครับแม่ รักแม่นะ แล้วผมก็ขับรถกลับบ้านด้วยความสุขใจ
กลับมาถึงบ้านแล้วหรอ ดินเนอร์เป็นยังไงบ้าง
ดีเยี่ยมกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย ไม่กี่วันต่อมา แม่ผมเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน มันเกิดขึ้นกระทันหันมาก จนผมช่วยอะไรไม่ทันเลย หลายวันต่อมา ผมได้รับจดหมายพร้อมใบเสร็จ จากภัตตาคารที่ผมกับแม่เคยไป มีโน้ตเล็กๆ แนบมาด้วยว่า
แม่จ่ายค่าอาหารมื้อหน้าของเราเรียบร้อยแล้ว แม่รู้อยู่แล้วว่า แม่คงไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม แม่ก็จ่ายสำหรับสองคน คือลูกกับภรรยา ลูกคงเดาไม่ถูกหรอกว่า วันนั้นมีความหมายต่อแม่มากแค่ไหน รักลูกจ้ะ
วินาทีนั้นผมเข้าใจถึงความสำคัญของการกล่าวคำว่า รักต่อคนที่เรารัก ในช่วงเวลาที่เขาต้องการมัน ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าครอบครัวของคุณ จงให้เวลากับพวกเขาในเวลาที่พวกเขาต้องการคุณ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่อาจผลัดวันประกันพรุ่งได้
จบแล้วค่ะ กับบทความดีๆ ที่แสงธรรมนำใจนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ คุณคิดถึงผู้หญิงคนนี้หรือยังฝากไว้ให้คิด และสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ